แตกใน5ตัวบ้าไปแล้ว เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยละกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปัง พังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกัน เพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยนะครับผมเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคนครับ มาครับวันนี้อยู่กับแปะกระทุน 5,000 บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 นั่นเองครับผมมาครับวันนี้คุณชาญวิทย์คอมเมนต์มาอีกแล้วคุณชาญวิทย์บอกว่าขอเอาคืนหน่อยครับกับสูตรที่เฮียจัดของคุณชาญวิทย์ไป น่าจะวันก่อน หรือ2วันที่ผ่านมานะครับน่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับสูตรคุณชาญวิทย์นะครับก็วันนี้คุณชาญวิทย์อยากเอาคืนโอเคเฮียจัดให้นะครับสำหรับสูตรคุณชาญวิทย์มาเอาคืนวันนี้กับ สูตร 14x16 ครับมาอีกแล้วไม้ เขาเรียกว่าไม้อะไรทุกคนไม้ยอดฮิตวงล้อยอดฮิต 14x16 นะครับ ซื้อ250ครับรอบนี้มาเบ็ด5บาท2ไม้250นะครับ กดบน2ล่าง3บน1ล่าง1ครับเล่นเลยมีโบมีคอมโบสวยๆอ่ะมาดูกันครับสำหรับคุณชาญวิทย์ครับก็คอมเมนต์มาบอกเฮีย4ชั่วโมงที่ผ่านมาโอเคมาลองดูกันครับ ไม้250นะ ไปครับ บน2ล่าง3นะครับ บน2ล่าง3นะไป บนมา2ก่อนครับ เอ๊บ โอเคสวยล่างไป3นะครับ อุ้ยหน่วงอย่างนี้ไม่น่าจะดีหรือเปล่านั่นไงเฮียว่าแล้ว เฮียว่าแล้วมาถึงตั้งแต่หน่วงเลยละกันไป มา เอ๊บ โอเคบนนิ่งมากวันนี้คือบนนิ่งมากครับ บนคือนิ่งจัดเลยทุกคนครับ มา ล่าง3นะครับ โอเคเพื่อนยังพอได้ยังพอได้ไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ยังพอได้ครับ เยอะ มันต้องนิ่งๆอย่างนี้สิเป๊ะ ล่าง3ทุกคนครับแล้วก็บน1ล่าง1นะ มาดูกันครับบน1ล่าง1นะครับ โอเคล่างอีก1เพื่อนสวยๆเลยล่างอีก1สวยๆเลยเพื่อนเอ้ย มาครับ มาดูกันว่าจะมีคอมโบสวยๆหรือเปล่าที่อย่างที่คุณชาญวิทย์บอกหรือเปล่านะครับแต่เฮียก็ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่นะ14x16แต่เป็นรู้สึกว่าเป็นไม้ที่ทุกคนเล่นเยอะมากนะครับเป็นวงล้อที่แบบค่อนข้างยอดฮิตเลยนะครับ ค่อนข้างยอดฮิตมีคนขอเฮียมาหลายรอบมากนะครับสำหรับ 14x16 นะ เอ๊บ คอมโบสวยๆเฮ้ยไอแปะ โอ้โหว้าวล้วนเลยแปะเอ้ย อย่าทำร้ายกันเลยประทัดมาก่อนครับแถว2ไม่ขยับเล่นยากแล้วทุกคนครับ แถว2ไม่ขยับอย่างนี้เล่นยากนะครับ อู้เจเพื่อน ไม้แรกก็ขาดทุนเลยเหรอแปะ โอ้เองก็เกินไป ประทัดแถว2มาก่อนไม่ให้ดูไอ้ประเด็นน่ะ อ้าว หนัก หนัก เฮียบอกเลยว่าหนัก ไอ้แปะเนี่ยหนักเหลือเกินเกินไปไอ้แปะเกินไปบางทีนะครับ ไปกันต่อทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้ มันเพิ่งจะ2รอบเองนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ไป โอเคบนนิ่งๆอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ยน่ารักน่ารักอย่างนี้นะข้างบนนะ มา ข้างล่าง3ทีนะครับ ข้างล่างไม่น่ารัก ข้างบนน่ะน่ารักข้างล่างไม่ค่อยน่ารักนะครับ ไป ไม้ที่4เอ๊บ อย่างนี้แหละข้างบน ไปกันต่อ โอเคมาข้างล่างต่อครับข้างล่างขอกระพริบ1ทีแล้วก็ไป อย่างนั้นเพื่อน กระพริบ1ทีแล้วก็ไป โอเคสวย1ทีแล้วก็ไป มาข้างบน พอสวยๆเลยไป โอเคข้างบนงามหยดย้อยทุกคนครับ ข้างล่างหนึ่งทีแล้วก็ไปมาหน่อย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 โอเคมาไม้เว้นไม้นะครับตอนนี้สถิติอยู่ที่ไม้หนึ่งได้เล่นหนึ่ง ไม่ได้เล่นหนึ่งไม้ได้เล่นหนึ่งไม้นะครับสลับกันอยู่นะ ขอคอมโบสวยๆหน่อยแปะ อย่าเพิ่งง่วงนอนเฮ้ย ทำการทำงานหน่อย <laughs> ทำการทำงานหน่อยแปะ อุ้ย แปะเอ้ยทำการทำงานหน่อยเพื่อนเลิฟ ประทัดแถว3ไม่มีฮะ ช่วงนี้แปะเกลือมากนะทุกคนครับ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเกลือมากเหมือนกันนะครับซองแดงไปก่อนครับสวยดอกนี้ เคเลย มีคนคอมเมนต์มาบอกนะเพื่อนๆเรานะครับวันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเฮียนะครับแปะ3วันที่แล้วเกลือมากเฮียแปะวันนี้เกลือมากครับโอ้ค่อนข้างที่จะเยอะกันอยู่นะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่ top form หวยแปะหรือเปล่าทุกคนครับ10มาไม่ถึง จัดไปรางวัลก็ตัว100 บาทครับ แปะจ่ายหน่อยก็กำไรก็จะให้กำไรแค่170นี่เหรอ มันก็เกินไปหรือเปล่า โอเคครับปาทัดแถว3ขอร้องเลยไม่ให้10มาก่อนปาทัดแถว3ไม่มีทักตัว จัดไป424 บาทกำไรมา200นิดๆไม่ถึง200ทุกคนกำไรนิดๆหน่อยๆก็พอได้อยู่นะครับไปกันต่อครับ หน่วงอย่างนี้ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะเฮียบอกไว้ก่อนนะ หน่วงอย่างนี้ไม่ค่อยน่าจะกดเท่าไหร่นะครับ โอเคแต่บนงามมากเลยทุกคนครับบนนิ่งมากครับ โอ้ยหน่วงอย่างนี้ไม่สวยแต่ผ่านอยู่ครับ อ่ะขอประชาสัมพันธ์หนึ่งอย่างแล้วกันนะทุกคนครับตอนนี้เฮียปรับเปลี่ยนรูปแบบกลุ่ม Lucky Time เฮียใหม่เลยครับจากอยู่ใน แอป Telegram นะครับตอนนี้นะครับเฮีย ปรับเปลี่ยนมาอยู่ใน Line Open Chat แล้วทุกคนครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ ขี้เกียจโหลด Telegram ตอนนี้เฮียก็เปลี่ยนให้แล้วครับเป็นกลุ่มLine Open Chat นะครับก็จะสะดวกเบรกก่อนสบายมากกว่าเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time เฮียนะครับก็สามารถตามดูได้ที่สามารถไม่ใช่ตามดูอ่ะสามารถดูได้เลยครับที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีนะครับ มาไม้นี้ได้เล่นเฉยเลยว่ะ โอ้ อย่าเพิ่งว่าวแปะจ่ายกูหน่อยฮัลโหลอยู่หรือเปล่า แปะครับ เคไปก่อน260ฮะ256ไม่ใช่260 มาก่อนเลยกับก้อนโตระดับซุปเปอร์256ทุกคนครับเปิดสวย ว่าเปิดสวยอยู่ พอชมนิดชมหน่อยละเอาเลยนะเริ่มเหลือง ปาทัด10ไปก่อนครับคิวไม่มีแถว3ไม่กระดิกแถว2ไม่ขยับ ไม่ทำการทำงานเลยแปะ ปาทัดมาก่อนครับโอ้ยไหลอะไรอย่างนี้ยาก10เจไหมเจลงผิดที่ โอ้โหเปลี่ยนเป็น K ไปไม่ถึง จัดมา412เริ่มมีขยับกำไรนะทุกคนครับเริ่มมีขยับกำไรนะขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน ขอเพิ่มเป็น500แล้วกันครับ โอ้โหมึงหน่วงอย่างนี้เลยเหรอเปะเฮียเพิ่มเป็น500เองหน่วงอย่างนี้เลยเหรอเปะครับกระพริบหนึ่งทีแล้วก็ไปครับ เลยไปก่อนโอเคสวยกระพริบหนึ่งทีแล้วก็ไปครับ โอเคสวย หนึ่งทีแล้วก็ไป หนึ่งทีแล้วก็ไป สวยๆนิ่งๆอย่างนี้เลยเพื่อน love ไป อ้าวเลยไปก่อนโอเคสวยเพื่อน love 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 แปะเพื่อน love เฮีย I love เองสุดๆเฮียบอกไว้เลยไม่มีใครไม่มีเกมไหนที่เฮียจะรักเขาเองมาก่อน รักมาก่อนใครโอ้โหสามไม้ติดว่ะทุกคนรอบนี้ครับสามไม้ติดเอาเรื่อง มาครับ บาเดด เทลสองไม่ขยับอีกแล้วแล้วเสียงเป็นอะไรวะ <laughs> เสียงแหบนิดหน่อยทุกคนครับ เอ๊บ อุ้ยอย่าจ่ายละหายได้ไหม KJ ปาทัดไหลต่อสวยสวยคิวเดี่ยวแรกมาหน่อยเพื่อน โอ้โหปาทัด ได้อยู่ได้อยู่จัดมาก้อนโต256 บาททุกคนครับถ้าคลิปยาวเกินเฮียขอตัดเป็น2 part นะทุกคนครับเวลาทำสูตรทีไรคลิปยาวทุกทีนะครับ เฮียก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวลาทำไมทำสูตรแล้วคลิปมันยาว เย้เตรียมระบบกับเคไปก่อนครับ อึ๊บ วายน่าเล่นมาก แต่ไม่ให้เล่นก็แปลกใจเหมือนกัน จัดไปรางวัลก้อนโต320 บาทครับ กลับมาคืนทุนนะทุกคนครับจ่ายต่อหน่อยโอ้ย10เยอะแยะแปะ ปาทัดซื่อๆ อึ๊บ <laughs> จัดไปรางวัลเมกา384ทุกคนครับมาขอดอกสวยๆหน่อยคอมโบสวยๆหน่อย อย่าเพิ่งหมดไฟ อย่าเพิ่งหมดไฟไปกันต่อได้ไหมเปะ อึ๊บ อย่าเพิ่งทิ้งฉันไว้กลางทาง อูแถว2ไม่ขยับเล่นยากต้องลุ้น A ครับ A ลงมา K เป็น Y ได้เล่น ได้เล่นแล้วก็แตกในด้วยทุกคนแล้วก็ไหล J ไปต่อครับผม อึ๊บอึ๊บปาบ แตกใน5ตัวบ้าไปแล้วจัดมาก็ตัว264แล้วก็แตกในมา5มาลุ้นกันว่าแตกในแปะจะมีกำไรไหมทุกคนครับแต่ลุ้นยากนะแตกในแปะเฮียไม่ค่อยที่จะไว้วางใจมันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันจะมาว่าวนั่นไงเฮียว่าแล้ว เป็นไงล่ะทุกคนครับ อย่าไปลุ้นเยอะนะกับแตกในแปะเนี่ย JQ สวย K แถว2โอ้โหเพื่อนเอ้ย J ครับสวย A แถวแรกมาไหมเพื่อน มาปะทัด ไอตอนต้องการไม่มานะทุกคนครับไอตอนไม่ต้องการมาเฮียก็งงซองแดง310 K ไหลไปต่อครับ10ไหลอะไรอ่ะโอ้โหชี้ชับแถวแรกไม่มี จัดไปรางวัลเมกะ408 บาทอีก2หมุนมา เอาหน่อยอย่าเพิ่งหมดไฟ KJ สวยงามมากเพื่อนเอ้ยหยดย้อย อุ้ยถ้าได้ J ตรงนี้มันจะดีกว่านี้นะเพื่อนเอ้ย จัดไปรางวัลก็ตัว264 บาทครับหมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่าย PG ตรงคอนเซ็ปต์เป๊ะ <laughs> จัดมา 2,240 บาททุกคนครับขอลด bet เป็น250แล้วกันนะตอนนี้กำไรเรา 1,000 นะครับเฮียไม่ค่อยอยากจะไปต่อเท่าไหร่กับแปะนะขอ save กำไรไว้ก่อนทุกคนครับเฮียขอ save กำไรไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันแตกในรอบเมื่อกี้มันสวยมากนะ แตกในรอบเมื่อกี้มันสวยมากนะทุกคนครับ โอ้แต่วันนี้วงล้อบนนิ่งมากครับกระพริบหนึ่งทีแล้วก็ไปครับ วงล้อบนนิ่งมากทุกคน ปั๊บกระพริบหนึ่งทีแล้วก็ไปครับเอ้ย ถูกแล้วบน2ล่าง3ไงเฮียตกใจอะไรด้วยว่าทำผิดสูตร ตกใจดังเกินไปเดี๋ยวแปะไม่ให้เล่นนะปั๊บโอเคครับไปกันต่อครับ โอเคสวยเพื่อนข้างบนต่อครับไป มาดูกันว่าจะทำ4ไม้ติดได้หรือเปล่าทุกคนครับมีโอกาสที่จะเป็น4ไม้ติดนะครับสำหรับสูตรนี้มาลุ้นกันขอร้องเลยขอ4ไม้ติดเพื่อนโอ้โหพอจะบอกว่าทำ4ไม้ติดมันไม่ให้เราเล่นเลยทุกคนครับ ตอนนี้สถิติอยู่ที่3ไม้ติดนะทุกคนครับโอ้ย10 คูณ 8 10 คูณ 8ขอออกนอกลู่นอกทางหน่อยได้ไหมครับคุณ คุณชาญวิทย์ พอบอกออกนอกลู่นอกทางปุ๊บมันไม่ให้เล่นเลยทุกคนครับมันไม่ให้เล่นเราก็ไม่เล่นละกันนะครับก็กำไรมา 1,000 นะช่วงนี้รู้สึกว่าแปะจะเกลือมากเรา save กำไรเราไว้ดีที่สุดครับทุกคนครับ โอเควันนี้เฮียพาเวมาว้าวที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ครับกับสูตรคุณชาญวิทย์ครับกับสูตรวงล้อ 14x16 ครับ กดบน2รอบครับกดล่าง3รอบแล้วก็มากดบน1รอบแล้วก็ปิดท้ายด้วยล่างอีก1รอบครับ combo สวยไหมสวยยักษ์สวยครับตัวครับสวยมากครับ เทคนิคนี้ สูงสุดอยู่ที่ได้เล่น3ไม้ติดถือว่าโอเคมากนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันครับสำหรับใครที่อยากเอาสูตรคุณชาญวิทย์ C7 ไปเล่นสามารถนำไปเล่นได้เลยครับผมเฮียการันตีเรียบร้อยแล้วแต่ช่วงนี้แปะเกลือเฮียก็เลยขอ save ทุนหน่อยละกันนะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น สุดยอดคุณชาญวิทย์